วันนี้มีเมนูคั่วหนูนาครับ คั่วหนูนาใส่หน่อไม้ส้มครับ ใส่หน่อไม้ดอง นี่ครับ หน่อไม้ดอง ใส่ลงไปเลย เน้นผัก หนูนามันหน่อย ผัดหน่อไม้ส้มครับ หน่อไม้ส้มบ้านเฮา ส่วนคนก็ใส่หน่อไม้ส้มแผ่นครับ มาปรุงเครื่องนำกันครับผม ใส่ลงไป ชูรส น้ำตาลนิดนึง น้ำตาลไม่ต้องใส่หลายครับ ซอสแม็กกี้ครับ เข้ากันครับ หอมบ่พี่น้อง คลุกเคล้าให้เข้ากันก่อนครับ เฮาปรุงได้ที่แล้วพี่น้อง ปิ้งแซ่บแล้วเฮาก็ใส่ลงไปครับ ใบกะเพรากับใบมะกรูดครับ เคล้าให้เข้ากันครับ เสร็จแล้วครับทุกๆคน นี่ครับ หน้าตาออกมาประมาณนี้แหละครับ หอมบ่ครับ ขอจบวิดีโอแค่นี้ก่อนนะครับ ขอบคุณหลายๆครับที่เข้ามารับชมครับ